เออเซิร์ฟเวอร์มันมัน เอ่อไม่ตรงกฎของ Rockstar หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับทางตำรวจไซเบอร์ก็จะเป็นคนส่ง ส่งหา Rockstar เองเลยโดยตรงนะครับฉะนั้นก็ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการของทางฝั่ง Rockstar และว่าเอ้ยเขาเล็งเห็นว่ายังไงบ้างเขาตัดสินว่ายังไงแล้วก็เขาเอ่อ จะทำยังไงกับเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้น สู้ๆน้อง
วันที่เขามาพวกผมอะเจ๊ ปืนพวกผมไม่มีสักกระบอกอ่ะ
ครับผมอ๋อโอเคข่าวที่นี่ใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ไหมครับเอ่อ
มีอยู่ห้าเขาบอกปรับ ปรับไหมมันปรับ
เรื่องของเอ่อเกี่ยวกับ
ไม่รู้พี่
FiveM เนาะใช่ไหมหมายถึงว่าปรับเดี๋ยวเข้ามาลองเข้ามาลองหนึ่งขอเบอร์หนึ่ง
เลี้ยวยากกว่าเดิมอ่ะ
เรื่องที่เขาเอ่อมาไอ้นี่ใช่ไหมครับเอ่อมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เอ่อคือผมจับประเด็นเนาะเอาจับประเด็นกันแบบไวๆคุยแบบไวๆนะเพราะว่ามันมีใช้คำว่ามีคนที่อ่านอ่านแบบว่า
ได้เลยเหรอ
อืมคนฟังข่าวมาบางคนก็ฟังละเอียดบางคนก็ฟังแบบไม่แตกบางคนก็อ่านแต่ฟังแต่พาดหัวข่าว บางคนก็อ่านหนังสือไม่ครบแปดบรรทัดมันมันมีมันมีหลาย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 แบบหลายปัจจัยมากฉะนั้นนะครับอย่างที่เอ่อผมเอ่อจับประเด็นแล้วก็สรุปแบบไวๆเนาะเอาแบบเข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยเหี้ยมันคืออะไรกันแน่วะไอ้เรื่องยี่นี่มันเกี่ยวกับอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะอธิบายแล้วก็
เออว่ะไอ้เหี้ยยากจัดเลยว่ะ
จะเอ่อ จับประเด็นนะครับเท่าที่ผมจับประเด็นได้นะครับแล้วก็เป็นข้อสรุปนะครับที่เอ่อ
แม่งใจละ
ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างน่าจะเคลียร์นะ
จอมอเลย
ค่อนข้างน่าจะเคลียร์พอสมควรซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วแหละผมก็คิดว่ามันมันมันน่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เคยพูดไปแล้วนะครับ ผมก็คิดไปแล้วแหละว่ามันน่าจะต้องประมาณนี้เพราะว่าเออมันเป็นเรื่องของเรียกว่าไงดี อืม จะเรียกว่ายังไงดีว่าเรียกไม่ถูกอะ เรียกว่ายังไงเลย โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่า อย่างที่บอกนะครับที่ผมจับประเด็นแล้วก็เรื่องของเอ่อ
เหี้ย
FiveM ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ไฟฝัน
คือ ประเด็นมันเป็นแบบนี้ครับอย่างที่บอกว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยครับเขาจะเข้ามาเอ่อใช้คำว่าช่วยดูแลช่วยดูแล้วกันช่วยดูไปช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเอ่อ เกี่ยวกับ จี ที เอ ห้า หรือว่า FiveM นั่นเองนะครับส่วนหนึ่งเลยที่สั่งปิดไม่ได้เพราะส่วนหนึ่งนะครับ Rockstar มีมีการซื้อนะครับ FiveM อย่างเรียบร้อยอย่างเป็นทางการถูกต้องตามกฎหมายอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็แน่นอนว่า เอ่อตำรวจไซเบอร์ไม่สามารถเข้ามาเหมือนกับว่า ปิดเกมของเอ่อคนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยเขาซื้อไว้แล้วมันไม่สามารถปิดได้นะครับอันนี้ต้องชี้แจงเนาะจากที่ผมฟังมานะจากที่ผมฟังมานะครับ ส่วนต่อไปนะครับแต่เหตุผลที่ว่าที่บอกว่าเอ๊ะจะมีเรื่องของแบบว่าการเอ่อจะปิดเซิร์ฟหรือนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนหนึ่งอ่าเขาจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้รูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ รูปแบบจะเป็น สมมติว่าถ้าเกิดมีเซิร์ฟไหนที่ผิดกฎเอ่อกับทาง Rockstar ทางตำรวจไซเบอร์จะเป็นคนแจ้งเข้าไปกับทาง Rockstar โดยตรงนะครับเพื่อให้เหมือนกับว่าเรื่องเรื่องเอ่อของการ เอ่อประสานงานหรืออะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์ว่าจะเป็นของเกี่ยวความรุนแรงที่แบบว่าเอ้ยโหทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเถื่อนจังวะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เอ่อเซิร์ฟเวอร์มันมัน เอ่อไม่ตรงกฎของ Rockstar หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับทางตำรวจไซเบอร์ก็จะเป็นคนส่ง ส่งหา Rockstar เองเลยโดยตรงนะครับฉะนั้นก็ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการของทางฝั่ง Rockstar และว่าเอ้ยเขาเล็งเห็นว่ายังไงบ้างเขาตัดสินว่ายังไงแล้วก็เขาเอ่อ จะทำยังไงกับเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้น โอ้ยขอโทษครับขอโทษทีผมคัดจมูก ขอโทษทีครับโอเคมานะครับอย่างที่บอกว่าเนี่ยครับทั้งหมดจับประเด็นที่ผมจับประเด็นได้มันมันประมาณนี้นะครับมันคือประมาณนี้นะครับ มันคือประมาณนี้ครับมันคือประมาณนี้ผมว่าก็ ก็น่าจะเคลียร์เนาะเคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์นะเพราะว่ามันก็มันก็ประมาณนี้ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรต่อแต่มันก็ประมาณนี้จริงๆครับเพราะที่ผมฟังมามันมันจับประเด็นมามันก็ประมาณนี้ครับ ใช่ครับซึ่งผมบอกแล้วว่ามันมันต้องเป็นเป็นอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมเชื่อว่า FiveM โดนสั่งปิดอย่างแน่นอนแบบว่าโดนสั่งปิดแบบแบบไวๆได้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันมันเอ่อยังไม่ถูก Rockstar ซื้อมันยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายมันยังไม่ได้เป็นเอ่อเกมที่ยืนยันจาก Rockstar ว่าเฮ้ยเนี่ยเกมมีลิขสิทธิ์เข้าใจไหมเมื่อก่อนอ่ะมันใช่แต่เมื่อประมาณเอ่อปีหรือสองปีที่แล้วผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์ระยะเวลาที่แบบเป๊ะๆนะประมาณเกือบสองปีที่แล้ว
ซีน้องเลิฟ
ที่ทาง Rockstar ทำการซื้อนะครับ FiveM นะครับแบบซื้อแบบเป็นทางการนะซื้อแบบเฮ้ยเนี่ยเฮีย FiveM เนี่ยคือของกูมันคือลิขสิทธิ์ของ จี ที เอ อะไรแบบเนี้ยนะครับ นะฮะมันก็เลยทำให้มัน FiveM เนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นเกมที่ไม่ไม่ได้เป็นเกมผิดกฎหมายหรือว่าเกมที่ผิดลิขสิทธิ์หรือว่าเป็นเกมที่เป็นเกมใต้ดินอีกต่อไปนะครับประมาณนั้นเนาะว่าน่าจะเคลียร์ นะครับ Rockstar ก็คือทำการซื้อให้มันถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง นะครับประมาณนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่า Rockstar เดี๋ยวเขาสามารถทำเงินจากคนที่เอ่อซื้อ FiveM เพราะอย่างที่บอกว่าเอ่อคนที่ซื้อ จี ที เอ ห้า
เฉิน
เพื่อจะมาเล่น FiveM นะครับว่าไอซิน
เออซีนมีให้ยืมอีกสองล้านแต่ซีนขอมีเงื่อนไข
ไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
พอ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 
อ๋อแต่ที่เห็นแต่ซีนหกล้านที่ซีนให้ยืมอ่ะถ้าจบการประมูลซีนขอถ้ามีเศษเหลือขอคืน
เออพอแล้ว เออ ได้ ถ้าไม่ใช้เหลือได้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 ตามนั้นตามนั้น
ใช่ใช่ อยากได้พันโลเรือพันโล
เออตามนั้นได้ได้ได้เออเออได้
เรือความเร็ว ได้ครับ
แต่ต้องชี้แจงอย่างอย่างตรงไปตรงมานะผมว่าในเรื่องของมุมมองธุรกิจนะครับมันต้องชี้แจงกันอย่างตรงไปตรงมาเช่นเอ่อที่บอกว่าหลายๆคนก็จับประเด็นว่าเอ้ยเชี่ยแล้วทำไมแบบ เอ่อทำไมเอ่อ Rockstar ถึงแบบเอ้ยไม่แบน FiveM ทิ้งไปวะไอ้เหี้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ที่บอกว่าทาง Rockstar เนี่ยครับเขาก็อย่างที่บอกผมเคยพูดไปแล้วนะผมว่าเรื่องนี้ผมเคยพูดไปหลายทีแล้วด้วยนะครับว่าทาง Rockstar เนี่ยเขาก็ คือถามว่าเขาเขาเอ่อ FiveM เนี่ยมันมันมันมีผลเสียกับเขาไหมแน่นอนว่ามันอาจจะ เอ่อเหมือนกับว่ามาแย่งผู้เล่นสัดส่วนออกไปหรืออะไรก็ตามในในมุมมองผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ว่ามุมมองนี้ของเออมันจะเป็นมันจะเป็นยังไงแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้ Rockstar รู้สึกว่าเอ้ย เขาให้มี FiveM ต่อไปดีกว่าส่วนหนึ่งเลยคือตั้งแต่มี FiveM นะครับตั้งแต่มีผมย้ำว่าตั้งแต่มี FiveM นะมันทำให้ จี ที เอ ห้าเนี่ยมียอดสั่งซื้อสูงขึ้นในทุกๆในทุกๆประเทศที่เขามี FiveM กันเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกา เอ่อไทย นะครับแล้วก็มีเอ่อสิงคโปร์ มาเลด้วยวะผมจำไม่ผิดแล้วก็มันก็มีไอ้ที่เยอะๆมีอยู่ที่ไอ้นี่อีก
ทั้งวันอะ
จำชื่อดูไบเออดูไบหรืออะไรสักอย่างอะผมมันมีมันมีที่หนึ่งที่ที่คนเล่นเยอะมากๆนะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยเยอะสุดอเมริกาเป็นเซิร์ฟที่มีเยอะเซิร์ฟเวอร์เกือบใช้คำว่าเยอะที่สุดในเอ่อ
โดน
FiveM เลยก็ว่าได้นะครับไทยอยู่อยู่ประมาณอันดับประมาณเจ็ดอันดับแปดมั้งหรือหกประมาณนี้ผมไม่ชัวร์ นะครับ ก็เลยบอกว่านั่นแหละครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเอ่อทาง FiveM เนี่ยเลือกซื้อล็อกเอ่อเลือกเอ่อทางเอ้ยทำไมทาง Rockstar เลือกจะซื้อ FiveM นะครับแล้วผมเชื่อว่าเผลอๆในในเอ่อ จี ที เอ หกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเอ่อทางเอ่อ จี ที เอ ห้า ด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าพอ จี ที เอ ห้า มันเปิดออกมาแล้วมันบูมแบบนี้ครับมันมันมันมีคนซื้อเยอะเผลอๆอนาคตอาจอาจจะมี ซิก เอ็ม ก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมแค่คิดว่ามันจะมีผมแค่คิดเฉยๆนะครับว่ามันจะมีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพอเขาปล่อย จี ที เอ หก ออกไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรงตามเป้าหมายเขาหรือว่าเอ้ยมันไม่ปังเหมือนที่เขาคิดไว้เขาก็ต้องยอมเปิด ซิก เอ็ม เพื่อเป็นการทำให้ยอดของการขายเกมเขาเนี่ยมันเติบโตมากยิ่งขึ้นฉันเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจครับ
ตี้เจ็ด
ประมาณนั้นครับประมาณนี้
สี่สี่หนึ่งเก้าสี่
ผมยังผมยังคิดเลยครับผมยังแอบคิดเลยนะว่าผมผมเชื่อว่าจะมี ซิก เอ็ม เชื่อว่าจะมี ซิก เอ็ม ครับจริงๆในมุมมองของผมนะแล้วผมเชื่อว่ามันจะไปได้ไกลกว่า FiveM ด้วยเพราะว่า FiveM เนี่ยมันถูกพัฒนาด้วย ซี เอฟ เอ็กซ์ เขาพัฒเอ่อใช้คำว่าเป็นพวกแบบ dev พวกพัฒนากันเองอะแบบว่าแบบไม่ได้แบบแบบถูกพัฒนาโดยตรงจากทาง Rockstar ลองคิดดูว่าถ้า จี ที เอ หก เนี่ยมันถูกเอ่อ source code จากเอ่อผู้พัฒนาของ Rockstar เองโดยตรงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ match ไปได้ไกลกว่า หรือแบบว่ามันจะใส่อะไรได้ up อะไรได้มากกว่า หรือว่ามันจะพัฒนาไปได้เยอะกว่าคนเล่นอาจจะไป สองพัน ได้อะไรแบบเนี้ยมันผมก็ไม่รู้นะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับประมาณนั้น ประมาณนั้นครับประมาณนั้นกอดกูไอโอม มึงเอากูอีกแล้วเหรอเนี่ยหึ ไอ้เหี้ยทำไมอยู่ดีกล่าวเป็นไวรัลไอ้สัตว์ แม่เพราะแก๊งโอริโอแท้ๆ เหี้ยกูกล่าวเป็นไวรัลซะงั้นเลยกูแม่งเอ้ย ได้เดี๋ยวกูจัดให้ใหม่เดี๋ยวกูเอาซีรีส์ภาคต่อแต่กูชอบเนี่ยบอกกูเบียวๆกูอย่างชอบเลย เออ เดี๋ยวกูดื่มเพิ่มความเบียวกันเดี๋ยวรอกูเลยจัดให้กูจัดภาคต่อให้เลยเออกำลังเป็นไวรัลด้วยโอกาสดีกูเลยแหละกูบอกให้โอกาสโอกาสดีกูเลยอะไรก็โปรโมทให้กูละ เออไหนๆก็อุตส่าห์เออเอากระสกกระแสแล้วก็ขอโปรโมทให้กูหน่อยแล้วกันแรกๆกันเป็นวินแล้วกันไหนๆ sub ก็ซับอาจจะไม่เคยกดกันก็แลกกันหน่อยแล้วกัน เออเดี๋ยวกูจัดภาคต่อให้เดี๋ยวกูจัดให้มันมันเลย เออแต่ต้องดื่มหน่อยวะไม่ได้ต้องต้องเพิ่มความบิ้วหน่อยช่วงหลังนี่นี่แม่งเริ่มไม่ค่อยแบบว่านี่ละ กอดกับใครกอดเอารอก่อนครับน้องเดี๋ยวขอเวลานิดนึงดิ อุ้ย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  ฟิวไม่มาทำหาเลยพีก็รอดิน้อง
พี่เจนขอโทษรถมันเร็วเกิน
จ้า แห่โค้งไม่ใช่เวน แล้วอะไรทำเป็นกระแสครับดีไอ้อ้อยไอ้อ้อยถือว่าดีไม่อ้อยเดี๋ยวผมดูแล้วน้องทำอาหารครับ คือมันมีโอ้โหมันเยอะมากจริงๆคนดูเห็นมีคนดูแท็กไว้ผมดูเลยนะมันไม่ใช่มีแค่ไอ้น้องอ้อยนะมันมีมีอีกมีแบบคนเนี่ยเป็นคนเนี่ยว่าเขาทำเคยทำเกี่ยวกับ เอ่อพวกข่าวทั่วๆไปแต่เหมือนทำแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่ายอด engagement หรือคุณผู้ชมเอ่อยอดคนดูเนี่ยมันไม่โตเขาเลยพยายามทำแบบเกี่ยวกับ FiveM อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้าใจได้นะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่องทางทำมาหากินเขาว่า เขาไม่รู้ว่าจะหยิบจับอะไรมันณณณตอนนี้ FiveM มันก็เป็นโอกาสดี ถ้าแบบว่าจะหยิบ FiveM มาล้อหรือจะหยิบ FiveM มาเป็นกระแสอะไรแบบนี้ครับมันก็เข้าใจได้อะมัน
ป้าป้า
ปากท้องเขาอะถูกไหมล่ะ มันเป็นปากมันมันเป็นการเลี้ยงปากท้องเขาอะครับ
รักไหนรักไหน
ก็ต้องเข้าใจเขามันมันก็พูดยากถูกไหมล่ะ
รถไม่ทัน
ใช่ครับ
ผมไม่อยู่อ่ะดิ
งั้นก็โอเคนะผม happy นะผม happy นะผม happy จริงๆนะครับถ้าแบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันเขาเอาไปเอาไปล้อเอาไปเล่นแล้วแบบเอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นกระแสหรือมันเป็นไวรัลอะไรเงี้ยซึ่ง
โอ้ยตอนแรก
ถามว่าผมเคยแบบบอกเคยพูดไปว่าเอ้ยผมซีเรียสหรือเปล่าผมผมก็บอกไปแล้วผมไม่ซีเรียสนะเพราะเคยแบบว่าคนเอามาล้อผมเรื่องกอดกูมันมันล้อตั้งแต่ผมเล่นสมัยแรกๆแล้วซึ่งผมก็เคยบอกผมอายนะ ผมอายจริงไอ้เหี้ยตอนผมเล่นอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมมาตอนนั้นผมเล่นอ่ะผมแค่พยายามจะเล่นสื่อพยายามจะแค่เล่าเรื่องของตัวละครให้ออกไปคือผมแค่พยายามจะแบบเฮ้ยอยากจะลองสร้างสมมติว่าเป็นการ์ตูนเรื่องนึงก็อยากจะลองสร้างมันด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ยอยากจะลองพยายามสื่อมันด้วยตัวเองว่าเฮ้ยถ้าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมันคิดเห็นยังไงมันเจอกับอะไรมาครอบครัวมันเป็นยังไงมันถึงคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอารมณ์ผมผมอยากจะสร้างการ์ตูนด้วยตัวเองแต่ผมแค่แบบไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าผมจะสร้างการ์ตูนด้วยตัวเองผมจะสร้างยังไงผมจะเขียนการ์ตูนด้วยตัวเองได้ไหมเขียนการ์ตูนไปก็คงไม่มีคนอ่าน ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นตัดปัญหาผมก็แค่เอ้ยเอ้ยผมได้เล่น จี ที เอ ผมรู้สึกว่าเออผมชอบนะผมพูดตรงผมชอบนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อก่อนคือผมแค่รู้สึกว่าบ้านผมไม่มีอ่ะผม บ้านผมไม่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 มีเงินอ่ะบ้านผมแบบว่าบ้านผมไฟตัดพ่อแม่ผมทะเลาะตบตีกันครอบครัวมีปัญหา มันแล้วผมรู้สึกว่าพอผมเล่นอยู่ใน จี ที เอ แล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นใครก็ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมันสนุกดี ใช่ครับผมรู้สึกว่ามัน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 สนุกมาก มันสนุกจริงครับผมแค่รู้สึกว่ามันสนุกจนแบบว่า ผมเป็นอะไรก็ได้อะคือแม้ว่าชีวิตผมแบบว่าชีวิตจริงๆมันจะแบบว่าไม่มีเงินแดกข้าวหรือว่าเอ้ยเราไม่มีตังค์แดกข้าวครอบครัวเราไม่มีอันจะกินบ้างหรือแบบว่าเฮ้ยกินมื้ออดมื้อบ้างเงี้ยแต่ว่าทุกๆครั้งที่เมื่อไหร่พอได้ stream แล้วเข้า FiveM มาก่อนนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเราเป็นใครก็ได้ดีมันแบบว่ามันลืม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 เรื่องคิดที่แบบว่าเอ้ยเรื่องเครียดไปอะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็ มันก็แค่ชั่วขณะหนึ่งแหละแต่แค่ว่าพอมันผ่านตรงนั้นมาได้มันก็ดีนะครับมันก็ดีก็เลยบอกว่าผมถามว่ามันมันไอเรื่องกอดกูเนี่ยเขาล้อผมมาตั้งนานแล้วล้อเนี่ยผมเล่นสมัยแรกๆเลยซึ่งผมก็เคยบอกแล้วผม ผมอายผมอายนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ผมไม่อายทุกครั้งที่เวลาเล่นผมต้องปิดกล้องไงเพราะผมกลัวเวลาทุกครั้งที่ผมเล่นอ่ะผมจะต้องพยายามนั่งคิดว่าผมจะเล่ามันออกมายังไงดีทุกครั้งก่อนขึ้น stream ผมจะนั่งคิดก่อนว่าผมจะเล่ามันออกมายังไงดีแล้วก็ทุกอย่างก็จะปล่อยให้เป็นตาม feel เพราะว่ามันเป็นความ real ที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้จะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเพราะมันไม่ได้มีบทมาถูกเขียนว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาเฉิน สองทุ่มคุณต้องเดินมาตรงนี้แล้วเดินมาพูดกับผมแบบนี้มันไม่ใช่มันจะต้องเป็นการด้นสดแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะด้นสดกลับมา แล้วก็อยู่ที่ว่าจะต้องรับส่งกันไปกันมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงประมาณไหนอะไรแบบนี้ครับใช่ครับ ก็เลยบอกว่าจริงๆมันล้อก็นานมากแล้วครับโหคนดูแม่งล้อผมแบบว่าไอ้เหี้ยนานสัตว์อะแม่งนานจริงนานมากแล้วครับนานมากแล้ว ก็เลยบอกว่าผมเข้าใจนะผมเข้าใจมุมมองทั้งคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่เบียวสัตว์เออพอผมมานั่งดูผมก็รู้สึกว่ามันก็เบียวจริงๆนั่นแหละครับแต่พอในอีกมุมมองหนึ่งผมแค่แค่รู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดมีคนแบบแบบผมบ้างล่ะคนที่เขาแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเขาอยากดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งหรือเขาอยากดูละครเรื่องหนึ่งหรือเขาอยากดูอะไรที่มันเป็นแบบว่าเฮ้ยของตัวละครตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ยอารมณ์เหมือนดูการ์ตูนการ์ตูนสักหนึ่งสักหนึ่งอย่างอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ มันถูกสื่อออกมาด้วยผู้เล่นหนึ่งคนมันถูกสื่อออกมาจากสตรีมเมอร์สักคน อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็น่าจะดีอะไรครับก็แค่คิดอย่างนั้นนะในมุมมองผมนะครับในมุมมองผมนะก็เลยบอกว่าเออถามว่าเบียวไหมไม่ก็เบียวแหละไอ้เหี้ยเบียวจริงผมไม่เถียงเลยไอ้เหี้ยเบียวสัตว์อะ แม่งเบียวสัตว์แต่ผมก็เล่นนะผมรู้สึกมันสนุกดี มันสนุกดีครับมันสนุกดีสมัยก่อนนะสมัยนี้ความสนุกมันก็ลดลงไปเยอะพอสมควรเพราะว่าคนมันก็ไม่ได้แบบเล่นกันแบบว่า roleplay อะไรกันขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วสนุกดีครับสนุกดีผมชอบสนุกดีเออแต่มันก็เบียวสัตว์อะ <laughs> เออแต่ก็เบียว แต่ก็เบียวเบียวเบียวสัตว์อะ เบียวจริงไอ้เหี้ย
รถอะไรมาเลยก็ได้
เบียวไม่เบียวทุกครั้งที่ผมจะเล่นผมต้องดื่มอะจริงผมต้องดื่มอะเพื่อบิวว่าแบบว่าผมต้องล้างสมองตัวเองว่ากูไม่ใช่แบงค์อะแล้วแบบว่าต้องเล่นแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาละถึงเวลาที่เราต้องเล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วไอ้เหี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องดูแบบไม่ต้องสนุกว่ะอะไรเงี้ยไม่ต้องอินว่ะเฮ้ยไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคือแบบว่ามันคือไอ้เหี้ยเฉินจริงๆอะมันต้องไม่ใช่มันต้องไม่มองแล้วแบบว่าเฮ้ยเหี้ยมันคือแบงค์เอ็ดวินเล่นนะเว้ยไม่ใช่มันต้องแบบมันต้องรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือเฉินเว้ยเนี่ยมันคือคำพูดของเฉินเนี่ยแหละมันคือแบบมันคือความคิดของเฉินอะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่ใช่ก็ยอมรับจริงครับยอมรับว่าเบียวนะแบบไม่ไม่ไม่เถียงเลยแต่ว่ามันมันมันก็สนุกในมุมมองผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดี แต่ครับสมัยก่อนนะผมจะบอกว่าสมัยก่อนสมัยนี้มันก็สนุกแต่มันสนุกเป็นอีกแบบแล้วมันเป็น way ของเรื่องแบบ way แก๊งและ way การเล่นทีมเวิร์กเวลา team fight อะไรอย่างงี้มากกว่า way สมัยนี้นะผมใช้คำว่าสมัยนี้สมัยนี้เป็นแนวแก๊งและแก๊งเจอกันแก๊งนั้นแก๊งนี้แก๊งนู้นมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เป็นอีกเป็นอีกเป็นอีกยุคสมัยหนึ่ง ยุคก่อนสนุกครับยุคก่อนสนุกมาก วันวันคนแม่งเดินคุยกันคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีแม่งมันดี มีโจรมุมตึกบ้างมีแก๊งคนจีนมีแก๊งนู้นแก๊งนั้นกันอะไรก็ตลกดีอ่ะเป็นมุมมองตลกตลกดีสนุกดี เอาจริงพี่ทำได้นะว่าคือเฉินชื่ออะไรจริง ใช่ใช่ไม่แต่ว่าเอาจริงคนที่เมื่อดูแบบเขาแบบเขาดูไฮไลท์เขาดูแบบตัดคลิปตัดไปดูคลิปที่โดนเอาไปล้อบ้างคนที่คลิปแบบเอ้ยคนที่แบบว่าอยากแบบว่าเอ้ยจับกระแสมาทำแบบให้แบบว่า เอาแบบให้มันดูเป็นไวรัลของเขาช่องเขาอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเอ้ยอยากจะแบบเพิ่มเพิ่มช่องคนดูของเขาเขาก็เอาอันนี้ไปล้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันมันจริงๆที่บอกว่า ไอตัวตรงนั้นอะคือ ผมเคยบอกคุณผู้ชมก่อนจะเล่นนะทุกครั้งนะผมจะแบบว่าเฮ้ยเชื่อคุณผู้ชมวันนี้มันมี story นะเดี๋ยวขออนุญาตล้างสมองผมจะเคยบอกอยู่ตลอดนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมขอแบบว่าขออนุญาตมันจะมีถ้อยคำหยาบคายหรือว่าตามอารมณ์ตาม feel นะผมก็จะพยายามคอยบอกผู้ชมตลอดว่าเฮ้ยผมจะผมจะเปลี่ยนแล้วนะผมรู้สึกว่าผมต้องเป็นเฉินแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะผมก็จะอธิบายตลอดหลังจบว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือความคิดของเฉินนะผมพยายามจะสื่อให้มันรู้สึกว่ามันคือเฉินนะไม่ใช่ผมนะผมจะพยายามบอกตลอดเพราะว่าแบบอยากให้คนคุณผู้ชมเข้าใจหรือแบบว่าคนที่เขาเพิ่งมาดูใหม่หรือคนที่เขาไม่เคยดูเนี่ยเขาอยากเข้าใจว่าอ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคือตัวละครตัวนี้นะไม่ใช่กู เข้าใจไหมคือผมก็อยากจะสื่อมันออกไปว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย ถ้าเกิดว่ามันแบบว่ามันเป็นคนที่มีปัญหาหนึ่งคนหรือคนที่มันมีมีปัญหาครอบครัวหนึ่งคนมันคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเบียวแหละเบียวจัดเลยเบียวจัดเลยเบียวจัดเลยกอดกูนี่กอดกูนี่น่าโดนประมาณสองขวด ใช่ กอดกูนี่ประมาณสองขวดใช่ครับผมบิ้วหนักมาก ผมบิ้วหนักแบบบิ้วหนักจริง นี่บิ้วหนักกับบิ้วหนักเลยกอดกูเนี่ยสองขวดผมจำได้แม่นเพราะวันนั้นจำได้ว่าตอนก่อนจะเล่นอ่ะผมจำได้ว่าวันเนี้ยผมรู้แล้วว่าไงผมรู้แล้วไงคือผมมารู้อยู่แล้วว่า story ที่วันเนี้ยมันจะเป็นประมาณไหนเพราะว่าผมเป็นคนคิดมาในมุมผมว่าเอ้ยแม่งต้องเป็นแบบนี้นะผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ไอ้เชี่ยนี่มันต้องถึงเวลาแล้วที่ไอ้ตัวเชี่ยเนี่ยไอ้ตัวละครไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งต้องเจ็บที่สุด ผมคิดไปแล้วผมก็เลยนั่งคิดอยู่ เชี่ยกูต้องเล่นยังไงให้แม่งแบบว่าแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเชี่ยมันถึงเป็นตัวละครที่นี่เป็นคนเล่นไม่ใช่กูเล่นวะ ก็เลยเฮ้ยเอาวะคิดแม่ ทางลัด มันเป็นของประจำเราอยู่แล้วกระดกเลยสองขวดแบบทำเวลาเลยแบบกินแบบเหมือนเวลาเวลาเราไปเล่นสงกรานต์แล้วต้องการเราจะเข้างาน fest แต่เราไม่มีตังค์ซื้อเบียร์ในงานอ่ะผมก็เลยเฮ้ยเอาวะ หยิบเบียร์มาเปิดปุ๊บกระดกเลยออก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 วางขวดหนึ่งสักพักหนึ่งระหว่างค่อยๆกำลังเดิน story กูก็คิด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 กระดกกระดกกระดกเรื่อยๆกระดกกระดกเรียบร้อยสองขวดตอนถึง story นั้นเมาพอดีอารมณ์ได้จัด นั่นแหละฮะมันก็เลยเป็นที่มาของกอดกู จริง เบียวเบียวจริงครับโคตรเบียวไอ้เหี้ยเบียวสัตว์ผมมานั่งดูเองอะพี่รู้สึกไอ้เหี้ยเบียวสัตว์ไอ้เหี้ย แต่อย่างว่าคนเรามันเนี่ยนะมันสื่อออกไปแล้วผมก็รู้สึกว่าแต่มันก็มีมีคนที่ดูแล้วก็ get เพราะว่าคนเขาก็ดูตามดูตั้งแต่แรกตามดูแต่ผมเล่นแบบแรกๆเลยอะไรเงี้ยบางคนก็เข้าใจว่าอ๋อไอ้เหี้ยผมพยายามจะเล่าตัวละครตัวนี้นะอะไรเงี้ยคนที่เขาตามก็มีจริงๆผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหาเนี่ยผมว่า ถ้าไม่ได้มีมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆ story ตัวละครตัวนี้ผมว่าผมน่าจะเล่าจนจบไปแล้ว จริงๆมันควรจะต้องจบไปแล้วแต่ว่าการว่าตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่าจบไม่ได้ ผมหาจุดลงไม่เจอ เออใช้คำนี้นะครับว่าผมหาจุดลงไม่เจอ อีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับแต่จริงผมกะให้ตัวละครตัวเหี้ยเนี่ยมันจบแล้วผมก็จะไปเล่นตัวใหม่ แต่มันหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไม่เจอ แต่ครับถ้าติดไม่ติดว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นนะจริงๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี่แหละมันจะ ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะจบ ใช่แล้วผมจะเล่นตัวใหม่ ผมก็จะไปเล่นตัวใหม่ ใช่ไปให้คนแม่งด่าเบียวใหม่ไปเล่นภาคตัวละครอื่นไปเล่นไอ้เหี้ยไอแมงโปไอแมงปอหรือไปเล่นตัวอะไรที่ผมคิดไว้ในหัวผมอยากจะเล่าอะไรต่อ ไม่คือผมชอบดูผมชอบดูนี่ครับผมชอบดูเอ่อเกี่ยวกับพวกหนังหรือว่า ผมชอบดูเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาชีวิตคือผมอะชอบแบบเป็นคนแบบว่า ผมเป็นคนคุยคุยเยอะคุยกับเพื่อนชอบแบบฟังเรื่องราวของคนอื่นหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวของของบางคนหรือเรื่องราวชีวิตจริงๆของบางคนที่เขาแบบมีมุมมองอะไรเงี้ยเอามาเล่าผ่านตัวละครตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวนี้นะตัวใหม่ แต่ว่าไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันเสือกยังไม่จบสักทีไง มันอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมแบบหาจุดลงไม่เจอ ผมกำลังคิดอยู่ว่าลงแบบไหนมันถึงจะ make sense ที่สุดแล้วก็สมเหตุสมผลที่สุดกับการที่เล่า story มากลัวแบบว่ามันจะจบแบบละครไทยไปนิดนึงแบบว่าโหแม่งจบไม่ดีเลยเฮียมึงเล่ามาขนาดนี้เฮียจบโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียสุดท้ายพระเอกตายนางเอกติดคุกเฮียนางเอกมีผัวใหม่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง ก็เลยคิดอยู่ว่ามันจะจบยังไง กลัวจบแบบแฟนตาซีก็ไม่ดีอีกโอ้ตายเสร็จฟื้นเฉยเลยเฮียมันเป็นตัวอะไรไว้สัตว์แวมไพร์หรอ มันก็ไม่ work ใช่มันคิดอยู่คิดจุดลงไม่เจอ หาจุดลงไม่เจอ พี่คิดได้ไงชื่ออาเฉินใครตั้งให้อ๋อไม่ผมผมเอาผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนดูหนังเยอะครับ อาเฉินเนี่ยผมจริงผมจริงๆอ่ะมันไม่ได้ชื่ออาเฉินนะมันชื่อเฉินเฉยๆเฉินเฉินห้าวหนานมันมาจากหนังจีนเรื่องสมัยก่อนที่ผมชอบดูเขาอย่างที่บอกบ้านผมชอบดูหนังครับแต่สมัยยุคที่แบบว่าอยู่ผมอยู่บ้านอาม่าอากงอย่างเงี้ย อากูผมอะคือที่เขาเป็นเอ่อน้อง น้องของน้องของแม่เขาชอบเช่าหนังแผ่น ไอแผ่นซีดีเมื่อก่อนอะไอแผ่นสปาโก้อะเขาชอบเช่าหนังเช่าหนังแผ่นอะมาดูผมก็ดูไปกับเขาด้วยแล้วเขาเปิดหนังจีนกูว่าใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูก็เชื่อเอ้ยเออแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยเชี่ยหนังแม่งสนุกนะ เราก็จำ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 แล้วก็ครูพักรักจำมาเลยจำจากหนังเรื่องนู้นจำจากหนังเรื่องนี้จำจากหนังเรื่องนู้นแล้วก็มามาประยุกต์มาแปลงตาม
กิน
สถานการณ์แล้วก็ออกมาเล่าผ่านเป็นตัวละคร
กินอะไรเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
กินไมเปละ
นี่นะที่มาของความเบียวจริงผมผมเบียวแต่ผมทำการบ้านนะจริงๆผมผมค่อนข้างทำการบ้านพอสมควรนะที่แบบว่าจะทำให้คนรู้สึกว่ามันเบียวอ่ะผมทำการบ้านพอสมควร <laughs> กว่าจะกว่าจะเบียวได้อันนี้ผมทำการบ้านเยอะนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมแบบว่าอยู่ดีสูงหัวโขนลงมาแล้วเบียวเลยไม่ใช่นะผมทำการบ้านนะผมนั่งคิดมาก่อนว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นแบบไหนไอตัวเชี่ยนี่มันจะต้องเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยผมคิดมา ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีก็แบบเฮ้ยมาเบียวเลยเลยไม่ใช่ไม่ใช่
ไปละเดี๋ยวมา ถ้า
ใช่ครับผมวางมา เก่าจัดเลยเก่าครับเก่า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 มากครับโคตรเก่าเก่ามากเก่ามากหนังที่ผมดูเก่ามากครับโคตรเก่า คือเรื่องนี้ครับอันนี้ใครที่ไม่เคยดูเราไปดูนะนี่นี่นี่คือเรื่องนี้ครับคือเรื่องนี้ นี่คือเรื่องนี้ครับเก่าปะละมึงดูปกหนังดิเก่าปะละเก่ามากครับมันเก่ามากมันเก่าสัตว์เลยมันเก่าเหี้ยๆโคตรเก่า เก่ามากครับ เราไปหาดูครับเราไปหาดูว่าบางคนน่าจะชอบแต่มันเก่าหนังเก่าเหี้ยหนังภาพเก่าจัดเลย ว่าคุณผู้ชมน่าดูไม่ได้หนังเก่าครับ เก่ามาก ใช่ใช่ผมดูเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนดูอากูครับอากู เออ จริงๆอะตอนแรกตัวละครมันชื่อตอสจริงๆจริงตอนแรกตัวละครมันชื่อตอสครับ มันมันคือไอ้ตอสจากไอ้เรื่องไอ้ไอ้สองข้อสองสวิตตี้ที่อย่างที่ผมเคยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังไปอะจริงๆมันคือชื่อตัวละครที่ผมจะตั้งแรกอะมันชื่อตอส แต่พอดีพอตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เขากำลังเล่นแบบว่าซีเรียส roleplay กันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเฮ้ยเชื่อไม่ได้ว่ะถ้ามันซีเรียสแล้วเราก็อยากจะเล่าให้มันดูซีเรียสอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเปลี่ยน อ่ะไม่ใช่ตอตติของตอตตินั่นมันของไอของของน้องตามันเป็นมันเป็นตอตติใช่ไหมแต่ของผมอะมันเป็นตอสมันเป็นไอตอสผู้ชายหลั่นล้า ใช่มันคือตอสผู้ชายหลั่นล้าใช่ครับตอนที่ผมตั้งอะมันคือตอสผู้ชายหลั่นล้าผมเล่นยุคแรกมันคือตอสตอสผู้ชายหลั่นล้าครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอตติไม่ใช่ตอตติแล้วของน้องตาแต่ของผมนั่นคือมันมันคือมันคือตอสผู้ชายหลั่นล้า เออมันมาจากชื่อนั้นแต่ว่าผมเฮ้ยเฮียไม่ได้ว่ะเขาจริงจังกันนะเรามาตั้งชื่อเฮียไร้สาระอีกไม่ได้ละอะไรก็เลยเปลี่ยน ตั้งแต่คบกับแม่ถังแก๊ส <laughs> อ๋อไอ้นี่อ่ะเออสปริงใช่ไหมแฟนมวยปะแฟนมวยไหมไอ้ตามรู้แต่แฟนมวยปะ จริงๆคุณคุณผู้ชมไปย้อนดูเก่าๆก็ได้ผมว่าก็สนุกนะไม่ใช่ไม่สนุกนะผมว่าเมื่อก่อนสนุกมากจริง ก่อนแม่งมันสัตว์ แบบว่ารู้สึกเลยมันสัตว์เอ้ยสูตรเราแก๊งเอ้ยสูตรสูตรแก๊งเราสีอะไรนะเอ้ยเลขอะไรนะไอ้ดูให้พี่ดิ ดูสูตรแก๊งพี่หน่อย